ถ้าเราดื่มน้ำแบบนี้ทุกวันนะคะ รับรองเลยสุขภาพแข็งแรงนะ ง่ายๆใน สาม ขั้นตอนนะคะ อันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเซลล์เนื้อเยื่อหรือว่าระบบไหลเวียนเลือดต่างๆนะคะ ประกอบไปด้วยน้ำหมดเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการดื่มน้ำอย่างถูกวิธีเนี่ยจึงเป็นอะไรที่สำคัญและก็จำเป็นมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราอ่ะปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำหรือเราบริโภคน้ำมากเกินไป มันจะเป็นอันตรายต่อระบบโดยรวมของร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยพี่กานต์จะมาแนะนำพวกเรานะ ถึง สาม เทคนิคในเรื่องของการดื่มน้ำนะคะ ดื่มน้ำยังไงให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ง่ายๆใน สาม ขั้นตอนแค่นั้นเอง ใครพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยกับเคล็ดลับที่หนึ่งนะคะ ก็คือการดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมนั่นเองนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยเราควรจะดื่มน้ำให้ได้สักประมาณ สองถึงสองจุดห้า ลิตรนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ถามกันมาว่า แล้วถ้าดื่มเยอะไปกว่านั้น สี่ ลิตร ห้า ลิตร หก ลิตรเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากินน้ำเยอะจนเกินไปนะ จนเจ้าโซเดียมเนี่ยมันเจือจางมากจนเกินไป อันนี้อาจจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องสมองบวม เวียนศีรษะ ช็อก แล้วก็หมดสติเสียชีวิตได้นะคะ อันตรายมากๆนะ การดื่มน้ำเยอะจนเกินไปนะคะและตัววัดอีกอย่างหนึ่งนะว่าดื่มเท่านี้เหมาะสมแล้วหรือยังนะคะ ก็คือให้ดูสีของปัสสาวะเป็นเกณฑ์นะ ถ้าสมมุติว่าเราดื่มประมาณนี้แล้วสีของปัสสาวะยังเข้มอยู่มากๆเลย แสดงว่าร่างกายเนี่ยอาจจะอยู่ในสภาวะที่ขาดน้ำนะคะ น้ำยังไม่เพียงพอนะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าหากว่าสังเกตสีปัสสาวะถ้าเหลืองเข้มมากๆ ก็แสดงว่าร่างกายยังขาดน้ำอยู่นะคะ ดื่มเพิ่มได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือขึ้นอยู่กับกิจกรรมแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะคะ ถ้าวันนี้เนี่ยทำงานกลางแจ้งออกกำลังกายเสียเหงื่อเยอะ อันนี้ก็อาจจะดื่มน้ำมากยิ่งขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนนะคะ อันนี้ก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสูญเสียน้ำสูญเสียเกลือแร่ได้นะคะ อาจจะดื่มชดเชยเป็นน้ำเปล่าหรือเครื่องดื่มเกลือแร่นะคะ อันนี้ก็จะช่วยชดเชยน้ำในร่างกาย และช่วยชดเชยเกลือแร่ที่เสียไปด้วยนะคะ สรุปนะเคล็ดลับที่หนึ่งนะคะ ก็คือดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ โดยสังเกตสีของปัสสาวะเป็นสำคัญนะคะ ถ้าเหลืองเข้มแสดงว่าร่างกายของเราเนี่ยขาดน้ำนะคะ และข้อห้ามอย่าดื่มเยอะจนเกินไปมันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสมองได้นะคะและมาถึงเคล็ดลับที่สองนะคะ ก็คือดื่มในระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะ หลายๆคนเนี่ยดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมก็จริงนะคะ วันหนึ่งเนี่ยดื่มได้ สองจุดห้า ลิตรก็จริงนะ แต่ดื่มตอนเช้าครั้งหนึ่งและหลังจากนั้นก็คือไปดื่มตอนเย็นทีเดียวนะคะ เพราะว่าขี้เกียจลุกไปดื่มน้ำขี้เกียจไปลุกเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าในช่วงระยะเวลาที่เราไม่ได้ดื่มน้ำเลยเนี่ยระบบไหลเวียนเลือดต่างๆ เซลล์ของเราต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาวะขาดน้ำตลอดเวลานะคะแล้วก็ที่สำคัญนะเรามีการสูญเสียน้ำนะทั้งจากลมหายใจทั้งจากปัสสาวะนะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยเฉลี่ยดื่มนะคะ ตื่นเช้ามานะสองแก้วนะคะ หลังจากนั้นหลังทานอาหารเช้าอีกสองแก้ว ระหว่างมื้ออีกหนึ่งแก้ว หลังอาหารเที่ยงสองแก้วอะไรอย่างนี้นะคะ และที่สำคัญนะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องหลับยากนะคะ ไม่อยากลุกขึ้นมาปัสสาวะนะคะ สองลิตรครึ่งเนี่ยอยากให้พยายามเคลียร์ให้หมดก่อน สองทุ่มนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยดื่มน้ำเยอะๆในช่วงดึกเนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหาว่าต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะได้นะคะ ซึ่งอาจจะไปกระทบการนอน กระทบการหลั่งโกรทฮอร์โมนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นก็คือเคลียร์ให้หมดก่อน สองทุ่มอันนี้จะดีที่สุดนะคะ เคล็ดลับที่สามนะคะ ก็คือให้เน้นการดื่มน้ำเปล่าเป็นหลักนะคะ เพราะว่าน้ำเปล่าเนี่ยเป็นน้ำที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายของเรานะคะ ลักษณะของน้ำเปล่าที่ดื่มนะคะ ก็อาจจะเป็นน้ำสะอาดทั่วๆไปนะคะ อาจจะเป็นน้ำกรอง น้ำแร่ หรือว่าน้ำไฮโดรเจนนะคะ น้ำด่างอะไรอย่างนี้นะ ดื่มได้หมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าอยากให้หลีกเลี่ยงพวกน้ำหวาน น้ำอัดลม หรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าน้ำในกลุ่มหลังเนี่ยทำอันตรายต่อสุขภาพมากกว่าที่จะได้ประโยชน์นะคะ ก็ครบไปแล้วนะกับสามเคล็ดลับนะคะ ดื่มน้ำยังไงให้ได้สุขภาพแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เคล็ดลับที่หนึ่งนะก็คือดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสม โดยสังเกตจากสีของปัสสาวะเป็นหลักนะคะ รวมไปถึงการพิจารณากิจกรรมในวันนั้นๆว่ามีการเสียน้ำเสียเหงื่อเยอะขนาดไหนนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำชดเชยเข้าไปให้เพียงพอนะคะ เคล็ดลับที่สองนะคะ ก็คือดื่มน้ำในเวลาที่เหมาะสมนะคะ มีการเฉลี่ยดื่มกันทั้งวันนะ ไม่หนักไปเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ และที่สำคัญนะคะ อยากให้เคลียร์ให้จบนะก่อนสองทุ่มนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนดึกๆนะคะ จะช่วยทำให้หลับสนิทนะคะ โกรทฮอร์โมนหลั่งนะ ทำให้สุขภาพดีอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ และเคล็ดลับที่สามนะคะ ก็คือเน้นน้ำเปล่าเป็นหลัก เพราะน้ำเปล่าเนี่ยดีต่อสุขภาพมากๆ หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำหวาน น้ำอัดลม แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะดีต่อสุขภาพ แล้วก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงมากๆนะคะ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ พี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ